จบมินนะ 4 เล่ม
แล้วใช้เล่มไหนต่อดี
สวัสดีค่ะไดสกิ
สวัสดีค่ะ Plus
พี่สาว
น้องสาว ในกลุ่มคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะก็จะมีหลายคนที่แบบว่าเรียนขั้นต้นจบแล้วอ่ะอย่างหลักสูตรทั่วไปเนาะเราก็จะใช้มินนาโนนิฮงโกะ1-4ใช่ไหมก็จะจบขั้นต้นถือว่าได้
อืม
N5 N4 กันแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะใช้เล่มอากิโกะเล่มนู่นนี่นั่นของแต่ละสถาบันอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ถือว่าจบขั้นต้นแล้ว
อืม
ก็จะเกิดความเคว้งค่ะ
เรียนอะไรต่อดีอะ
เคว้งว่า เรียนอะไรต่อดีทำยังไงดี มันก็มีหนังสือหลากหลายมากเลยเนาะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาพูดถึงนิดนึงละกัน แนะนำหนังสือนิดนึงละกัน ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ
ต้องขอบอกก่อนว่าหนังสือที่จะแนะนำในวันนี้เนี่ยจะไม่ใช่หนังสือติว N3 ขึ้นไปนะ
อืม
คือหนังสือติว N3 เนี่ยมันก็จะเห็นแบบอยู่ทั่วไปเลยที่มันหน้าปกเขียนว่า N3 อะไรบาบาบาอย่างเงี้ยแต่ที่เราจะแนะนำวันนี้คือจะเป็นหนังสือสำหรับเรียนชั้นกลาง
อืม อ่า
ที่มันคล้ายๆกับมินนาโนนิฮงโกะอะไรประมาณนั้นที่แบบค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ
ก็หนังสือที่จะพูดถึงวันนี้3เล่มหลักๆเนี่ยจะเป็นหนังสือที่จากประสบการณ์ของพวกเราเองแล้วก็จากที่เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยจะมีเล่มไหนบ้างก็ไปฟังกันเลยค่ะ
มาที่เล่มแรกค่ะ ใครที่คิดถึงคุณมิลเลอร์
มิลาสั่ง
คุณวัตโตะ
วัตตสั่ง
ก็จะขอแนะนำกันต่อไปเลยนะคะ หลังจากที่เราเรียนมินนะเล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4จบไปแล้วปุ๊บ มาถึงมินนะโนะนิฮงโกะจูคิว จูคิวแปลว่า
ชั้นกลาง
ชั้นกลาง อันนี้ก็จะมี2เล่มด้วยกัน
2เล่ม
แต่ว่ามันก็จะมีหนังสือแบบเป็นแบบฝึกหัดเพิ่มขึ้นมาอีก2รวมแล้วก็4 4เหมือนเดิม เมื่อไหร่จะจบเนี่ย
มันดูเหมือนค่อยๆแบบเหมือนกับก้าวสู่เลเวลอุ้ย4ละเหลือ2ไม่ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก
อะไรก็ไม่รู้นะไปเรื่อยๆนะ
อ่ะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ
คือ เล่มนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้เรียนหรือใช้สอนจริงๆหรอกแต่ว่าก็เคยแบบเปิดดูข้างในเนาะแล้วก็หลายๆคนอ่ะใช้เล่มนี้เรียนต่อ
อืม
หลายๆสถาบันเหมือนกันที่ในญี่ปุ่นอ่ะโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นเขาก็ใช้กันนะเท่าที่เราเปิดดูข้างในเนี่ยมันก็จะมี
อืม
pattern ที่คล้ายๆกับมินนาโนนิฮงโกะเล่ม 1-4 ที่เราเคยเรียนมา
อืม
ถ้าเกิดใครชิน pattern นั้นแล้วก็อาจจะแบบว่าชิน
อาจจะเรียนเล่มนี้ต่อก็อาจจะแบบ smooth ไหลลื่นขึ้น
ใช่แต่เนื่องจากว่าเล่มนี้เนี่ยมันเป็นจูคิวเนอะเขาไม่มีแปลไทย
อืม
เราต้องไปหาซื้อที่คิโนคุนิยะ ซึ่งราคามันแรงอยู่นะคะ ประมาณ
อืม
800-900 บาท
โอ้
แต่ถ้าเกิดใครมีราคาสมาชิกอะไรมันก็อาจจะลดนิดนึง <laughs> แต่มันก็ยังแพงกว่าไอ้หนังสือที่เราแปลตอนขั้นต้นอยู่ดีอะที่มันเล่มละ
อืม
200-300 อะ
อืม
นี่แบบว่าแพงขึ้นมาเท่านึงเลย
เนื้อหาข้างในของมินนะชั้นกลางเนี่ยจริงๆมันก็จะคล้ายๆกับชั้นต้นแต่ก็จะมีความยากขึ้นมานิดนึง
อืม
ก็จะมีเล่มหนึ่งอ่ะ12บทเหมือนเดิม
อืม
การเรียง pattern ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะไม่มีแปลภาษาไทยไม่มีคำอธิบายไวยากรณ์เป็นภาษาไทยเลย
อืม เออ
อืม
ของชั้นต้นคืออธิบายไวยากรณ์แบบค่อนข้างละเอียดนะแปลไทยกันแบบโหละเอียด
ละเอียดมาก ก็ชั้นกลางแล้วเราก็ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นแบบเต็มรูปแบบแล้วแหละต้องไม่มีภาษาอื่นละ
ใช่
เออ
มันก็จะเป็นรูปไวยากรณ์มาข้อ1นี่เนาะตามภาพเลยแล้วก็มันก็จะเป็นรูปประโยคตัวอย่าง1 2 3เสร็จปุ๊บก็มาลุยทำเรนชูแบบฝึกหัดไปเลย ไม่มีอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะคะ
แล้วเขาก็จะมีทำหนังสือแยกเผื่อว่าใครที่แบบเอ้ยอ่านหนังสือเล่มหลักแล้วอะตัวอย่างมันไม่พออะน้อยเกินไปเนี่ยเขาก็จะมี workbook อีกหนึ่งเล่มที่จะทำให้เราแบบมีแบบฝึกหัดเยอะขึ้น ซึ่งราคาก็ประมาณ300กว่าบาท
<gasps> ก็แอบแพง <laughs> ขึ้นมาอีกเนาะแบบว่าตอนแรกมันก็เล่มละ800ละแพงขึ้นมาอีกบวก 300ก็เป็น1,000กว่าบาทเลย
บวกไปอีก 300
เท่าที่เราดูเนาะมันก็รู้สึกว่าถ้าเกิดไม่มีคนสอนไม่มีคนมาอธิบายไวยากรณ์ให้อะมันก็ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
ก็อาจจะยากสำหรับคนที่แบบเฮ้ยเพิ่งจบมินนะ4เล่มยังไม่ได้แบบเก่งภาษาญี่ปุ่นขนาดนั้นต้องอ่านประโยคภาษาญี่ปุ่นตรงนั้นเลยอ่ะมันอาจจะยากก็ได้นะอาจจะยังแปลไม่ค่อยเป็นหรือยังไม่ค่อยเข้าใจคำศัพท์บางคำอะไรอย่างเงี้ยอ่านเองก็อาจจะยากอยู่
ถัดมานะคะก็คือเป็นเล่มที่2ค่ะ Level Up ยกระดับการใช้ไวยากรณ์ญี่ปุ่นขั้นกลาง
อุ้ยหนังสือมาบังหน้าฉันหมดเลย
ใช่ อันนี้ก็เป็นแปลไทยแน่นอนนะคะหน้าปกเป็นภาษาไทยขนาดนี้
อืม
<laughs> ไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะไม่รู้เรื่องนะตอนแรกเนี่ยเราจะแนะนำหนังสือเล่ม55
อืม
ก้าวสู่ภาษาญี่ปุ่นระดับกลางแต่ว่าสำนักพิมพ์เขาบอกเขาเลิกผลิตไปแล้ว
อืม อ้าว
ก็เลยแนะนำเล่มนี้มาแทนว่ามันก็ใช้แทนกันได้นะคะเราผลิตเล่มนี้แทนแล้วค่ะ
อืม
เราก็เลยยังไม่เคยเห็นเล่มนี้จริงๆนะแต่ว่าเขาแนะนำมาเราก็ต้องเชื่อสำนักพิมพ์เขานะคะ
อืม
เล่มนี้ก็แปลมาจากเล่มเลเวลอัพนิฮงโกบุมโปจูคิว
อืม
ก็แปลมาตรงตัวเลยนะคะเล่มหน้าตาอย่างนี้เผื่อใครอยากได้เล่มภาษาญี่ปุ่นหรือใครอยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้วอยากจะหาซื้อก็ไปตามดูได้นะคะ
อืม ในเว็บของสสทเนี่ยเขาก็จะมีตัวอย่างสารบัญแล้วก็ตัวอย่างบางหน้ามาให้เราดูด้วยเราก็จะเห็นว่าก็จะมีรูปแบบไวยากรณ์24รูปแล้วก็จะมีตัวอย่างอะไรเงี้ยให้ดูบางอันเราก็เรียนไปแล้วในชั้นต้นมันก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยเนาะ สำหรับเล่มนี้เนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะอ่านเองได้นะเพราะว่ามันมีคำแปลภาษาไทยด้วยก็เราจะได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็มีการจัดรูปแบบรูปเล่มอ่ะน่ารักน่าอ่านแต่ละบทเนี่ยก็จะมีการสอดแทรกแบบฝึกหัดให้ทำแต่ละท้ายบทแล้วก็จะมีพวกบทความให้อ่านอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเราคิดว่าดีมากเลยที่มันมีบทความมาเพราะว่าพอมันเข้าสู่ชั้นกลางแล้วอ่ะการอ่านบทความเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
ไม่ว่าใครจะเอาไปแบบต่อยอดไปเพื่อเรียนต่อในระดับมหาลัยมันก็ต้องอ่าน textbook อ่ะหรือว่าในการทำงานอ่านนู่นอ่านนี่เอกสารคือมันสำคัญนะไอ้เรื่องการอ่านอ่ะเพราะฉะนั้นการที่มันมีบทความมาให้อ่านด้วยในเล่มแต่ละบทแต่ละบทอ่ะมันดี
อืม อืม ใช่
คือหนังสือการอ่านภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันหายากมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนภาษาอังกฤษใช่ไหมที่เราเรียนตอนเด็กๆว่าเฮ้ยอ่านนอกเวลาเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้ญี่ปุ่นมันไม่มีอย่างนั้นอย่างน้อยเราก็ มาเจอการอ่านบทความยาวๆบ้างสั้นบ้างในหนังสือในบทเรียนอะมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราจำไวยากรณ์ได้
อืม
จำศัพท์ได้นี่แหละสิ่งสำคัญเลย
ใช่ก็เป็นว่าใครสนใจเล่มนี้เนี่ยก็สามารถไปดูที่เว็บของสสทได้เลยก็เล่มละ320บาทยังสั่งซื้อกันได้ไม่มีการเลิกผลิต
ไม่แน่ใจว่ามันจะเลิกผลิตวันไหนหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็รีบไปซื้อค่ะ
ถัดมาค่ะเล่มที่3 New Approach Japanese อันนี้ก็จะมี2เล่มย่อย เล่มแรกเป็นเล่มสีฟ้าเป็น Intermediate ส่วนเล่ม2เป็นเล่มสีส้มเป็น Pre Advanced
ใช้คำว่า pre <laughs> แสดงว่ามัน
Pre นะ
pre advance ด้วยใช่ไหม
Advanced เข้าไปอีก
<laughs> เล่มเนี้ยคือเป็นเล่มที่เราสองคนอะได้ไปใช้แล้วก็เรียนที่ญี่ปุ่นเนาะคือเล่มสีฟ้ามันจะเป็นเล่มระดับกลางจริงๆคือหลังจบระดับชั้นต้นมาเราจะมาต่อด้วยเล่มสีฟ้าอันนี้ส่วนเล่มสีฟ้าจบปุ๊บแล้วก็จะเป็นเล่มสีส้มที่ชั้นก่อนสูง
Pre Advanced ก่อนสูง
<laughs> คือมันไม่สูงสุด
ก่อนชั้นสูง
คือแบบว่ามันไม่ได้นับว่ามันคือ N3 N2 N1 อะไรยังไงอะมันแบบมันเหมือนแบบต้องเรียนต่อกันไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
อ่ะเล่มสีฟ้ามันประมาณแบบ N3 N2 ต้นๆเล่มสีส้มเนี่ยมันคือ N2 N1
ใช่
ประมาณนี้ละกัน
อืม
ก็เล่มนี้เล่มสีฟ้าตอนนี้ก็คือใช้สอนอยู่ด้วยอยากจะบอกว่ามันก็ยากนะ <laughs> รู้สึกว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่อ่านเองยากเหมือนกันเพราะมันไม่มีแปลภาษาไทยเลยมันเป็นแบบหนังสือญี่ปุ่นอะเนาะแล้วก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงเพราะว่ามาหน้าแรกก็คือเป็นบทความ
ปรืดมาเลยอะ
ยาวๆอ่ะแบบปรืดยาวๆแล้วก็ค่อยเป็นแบบคำศัพท์ใหม่ไวยากรณ์อีก 2-3 หน้าโอ้โหแบบตัวอย่างเพียบเลย
เราคือรูปแบบหนังสือเอาจริงนะถ้าพูดตามแบบรูปแบบดีไซน์อะมันดูแบบเฉยๆอะมันดูแบบอ่านแล้วหลับอะพูดจริงๆคือดูแล้วแบบโหฟอนต์
<laughs> ไม่ค่อยมีภาพประกอบ
ก็คือแบบโหตัวเหมือนตัวเขียนเล็กๆแล้วก็อ่านแบบไม่ค่อยน่าอ่านอะ
เล็ก ใช่แล้วที่สำคัญที่ยากนะก็คือถ้าเกิดใครไม่แม่นคันจิในระดับต้นนะจะอ่านเล่มนี้แล้วแบบรู้สึกยากไปหมดเลย
มันจะติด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 แบบโอ้
เพราะว่าเขาไม่มีฟูริกานะด้วยยากพอสมควร
ท้อ ฟูริกานะก็คือไอตัวอักษรที่เป็นตัวฮิรางานะที่อยู่ข้างบนคันจิอะเอาไว้อ่านอะเออ
ใช่ก็คืออย่างคลาสตอนนี้ที่สอนอยู่อะถือว่านักเรียนทุกคนโอเคเลยทุกคนอ่านได้
อืม
ก็ถือว่าเก่งนะภูมิใจ <laughs> ภูมิใจบางคนก็เรียนจากที่อื่นมานั่นแหละแต่ก็การอ่านคันจิเป็นสิ่งที่สำคัญมากตั้งแต่ระดับกลางขึ้นไปอ่ะ
อืม
เนื้อหาเนี่ยคือมันก็จะมีทั้งหมด20บทต่อ 1เล่มเหนื่อยเนาะ
อืม
<laughs> อันอื่นเนี่ยแบบว่าโอ้12บทเองอะไรนี่20บทบทนึงมันจะมีครบเลยตั้งแต่บทความคำศัพท์ใหม่
ไวยากรณ์
ไวยากรณ์แล้วก็ศัพท์เสริมการฟังจะเป็นแบบ1ข้อเล็กๆแต่แบบคุยกันยาว
อืม
ให้ตอบแค่1ข้อเท่านั้น
อืม
แล้วก็พอจบ3บทปุ๊บมันก็จะมีการฟังแบบมาขั้นอ่ะแบบพวกสำนวนจากการฟังนู่นนี่นั่นมาขั้น
อืมอืม
แล้วก็พอจบ5บทมันจะมีบทอ่านยาวอ่ะ
อืม
ยาว1หน้าครึ่งอะไรเงี้ย
โอ้ใช่ใช่ใช่
ให้อ่านอีกด้วยถือว่าเยอะเนื้อหาอัดแน่น
มาก
จุก
ส่วนเล่มสีส้มเนี่ยคือพี่สาวเรียนเล่มนี้ไม่เคยเรียนเล่มสีฟ้านะก็คือจบมินนะสี่เล่มอะแล้วข้ามมาสีส้มเลย
ว้าย
เออคือแบบจู่ๆก็ไป
เก่งนะ
Pre Advanced เลยเพราะว่าตอนนั้นไปเรียนที่ญี่ปุ่นแล้วก็สอบเข้าห้องนี้ได้พอดี
นางอัจฉริยะ
เออแล้วก็แบบ คือตอนเรียนวันแรกคือจำได้เลยว่าแบบนี่มันอะไรอะหน้านิโคเลแบบ
อืม
ครูก็พูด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 มาฉันก็แบบอะไรอะตรงไหนของหนังสือคือแบบงงแบบคือแบบยกโคตรยากมันเหมือน
ฉันน่ะลองไป
เรียนจากบทความอะ
ใช่ฉันลองไปอ่านของไอ้เล่มสีส้มวันนี้แล้วที่เธอเขียนอ่ะบทความถ้าเกิดเล่มสีฟ้ามันคือบทความมีหน้าเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเล่มสีส้มอ่ะคือหน้าครึ่ง
อืม ใช่
ของทุกบทเลยอ่ะ
คือตอนนั้นช็อกจริงในแบบประมาณเดือนแรกอะยังแบบบทแรกเพิ่งจบอะ คือเหมือนเรียนหนึ่งบทหนึ่งเดือนอะแล้วเรียนทุกวันเลยนะประเด็นเหมือนบทแรกมันเป็นเหมือนทำให้เรารู้ว่าอ๋อเรียนไวยากรณ์จากเนื้อเรื่องซึ่งเซนเซอะเขาจะเหมือนขีดคำศัพท์ออกมาไว้ให้ก่อนอะ list คำศัพท์ออกมาให้เราท่องพวกเนี้ยวันละ25คำอะ
อื
เออให้ท่องก่อนแล้วก็เพื่อจะได้เข้ามาเรียนในห้องเรียนให้รู้เรื่อง
ม โอ
ตอนนั้นก็คือท่องศัพท์ทุกวันอะไรทุกวันจนแบบเออก็คือสามารถอ่านบทความตรงนั้นได้แล้วก็รู้ไวยากรณ์จากบทความนั้นแล้วเขาก็จะมีตัวอย่างอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาทำให้เราเข้าใจไวยากรณ์มากขึ้น
้ อืม
แต่สิ่งสำคัญคือเซนเซเขาว่าอธิบายได้ดี
อืม
ทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้
ใช่ขนาดแบบอธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ
อืม ใช่
เออก็คือจริงๆอ่ะสองเล่มเนี้ยมันควรมีคนสอนเพราะว่าถ้าอ่านเองหนึ่งคือหลับ
อืม เออ
<laughs> มันเออมันหนังสือมันไม่น่าอ่านจริงๆมันคือเป็นหนังสือเรียนอะ
ไม่จริงๆเนื้อหาที่เขาอยู่ในบทความอ่ะมันยาก
น่าสนใจน่าสนใจด้วย
เออมันน่าสนใจแล้วมันก็ยากมากด้วย
ใช่
คือเหมือนพออ่านแล้วก็ได้ความรู้รอบตัวเพิ่มขึ้นสองเล่มนี้ก็จะไม่มีขายในประเทศไทยทีโนมีปะ
วันนั้นไปเดินไม่เห็นนะ
เราสั่งเขามาได้ไหม
ตอนนั้นเหมือนเคยกดสั่งให้นักเรียนเหมือนกันที่เขามาลงเรียนกับฉัน
อืม
ก็เหมือนขึ้นว่าหมดหรืออะไรเนี่ยแหละคือค่อนข้างหายากเหมือนกันคือถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเรียนก็ติดต่อมาได้นะคะ <laughs> อาจจะเปิดสอนก็ได้
อ่า
แต่คือต้องมีความขยันจริงๆอะ
ใช่คืออย่างตอนนั้นฉันยังท่องศัพท์ทุกวันอะท่องทุกวันจริงๆอะถึงจะแบบอ่านไอ้พวกนี้ได้รู้เรื่องอะ
ในการเรียนอะเนี่ย เออ อืมบางคนคือแบบว่าขนาดเข้าทุกครั้งเข้าทุกคลาสนะยังตามไม่ทันก็ยังมีอะ
อืม อืม
แล้วแบบบางคนเลี่ยนเลี่ยนหยุดหยุดหายหายไม่ดูคลิปย้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้อะไรอะบอกเลยเนาะแบบหนังสือมันยากขึ้นมาจริงๆอะก็เป็นว่าใครอยากเรียนเล่มนี้ก็สามารถติดต่อมาสอบถามน้องสาวได้นะคะในเพจ
อืม <laughs>
<laughs> ก็อาจจะเปิดสอนก็ได้ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงๆก็อยากสอนให้นะอันนี้พูดตรงๆเลย
อ่า อืม ต้องเป็นกลุ่มไหมหรือแบบคนเดียวติดต่อไปก็ได้
ก็ลองดูเพราะฉันเชื่อว่าการที่จะมาเรียนขั้นกลางอ่ะมันส่วนน้อยมากเลยอ่ะรู้สึกไหมทุกคนล้มเลิกไปตั้งแต่จบมินนะเล่ม4แล้วไม่มีใครต่อกลุ่มที่ฉันสอนอยู่ตอนเนี้ยกว่าจะรวมสมาชิกกันได้5คนจนเปิดคอร์สได้อ่ะ
อืม อืม
นานอะประมาณแบบเป็นเดือนเหมือนกันอ่ะ
ก็คือเอาจริงตอนที่แบบตัดสินใจไปเรียนที่ญี่ปุ่นอ่ะเพราะว่าคอร์สที่ไทยอ่ะมันไม่มีสอนต่ออ่ะมันเหมือนคนที่เรียนในกลุ่มด้วยกันเขาก็แบบไม่เรียนละเลิกเลิกเลิกแล้วก็แบบต้องมาอ่านเองแล้วก็เว้นไปปีหนึ่งเลยนะก็ต้องอ่านหนังสือเองแล้วก็แบบไปเรียนที่ญี่ปุ่นดีกว่า
ใช่ ไม่เข้าใจ ใช่
อืม
หรือบางคนก็คือใช้หนังสือเล่มติว N3 แล้วก็กลายเป็นเรียนเพื่อสอบไปซะงั้น
ใช่ซึ่งเราไม่ได้อยากได้แบบนั้นไง
หรือเป้าหมายบางคนคือก็แค่อยากเรียนไปเรื่อยๆไปสอบก็อ่ะถ้าผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแต่แบบอยากเรียนเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
มันหาคลาสเรียนยากมาก
ใช่ใช่ อ่ะก่อนจากกันวันนี้เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังอีกรอบนึงว่าหลังจากจบมินนาโนนิฮงโกะ4เล่มแล้วเราสามารถไปต่อสายไหนได้บ้าง
สาย
สายไหนคือมันมีหลายเล่มไงมันมีหลายเล่ม
ไม่ก็มีมินนาโนนิฮงโกะจูคิวเนอะที่มันเป็นขั้นกลางมี2เล่มในการบวก workbook อีก2เล่ม <laughs> ก็4เล่มอยู่ดีนะคะก็ไปหาซื้อได้ในคิโนะฉันเห็นอยู่ว่ามันวางขายเพิ่งไปเช็คมาเมื่อวานนะคะส่วนอีกเล่มหนึ่งก็คือเล่ม Level Up อันนี้ก็มีขายอยู่แน่นอนนะคะก็ไปดูตัวอย่างได้ที่ในเว็บไซต์ของสสทนะ TPA ส่วนอันที่3ก็เป็นเล่ม New Approach เนาะที่จะเป็น Intermediate สีฟ้ากับ Pre Advanced สีส้มอันนี้อันนี้ก็อาจจะหาในไทยยากในคิโนะไม่มีแล้ว
นี่ต้องเรียนคุณน้องสาวเท่านั้นค่ะ
อุ๊ย
<laughs> ขายของอีกแล้ว
ขายของนะ ก็ถ้าสนใจจริงๆอยากเรียนจริงๆเน้นว่าจริงๆนะคะให้ติดต่อมา <laughs> เป็นคนที่เลือกนักเรียนนิดนึงถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้ตั้งใจจริงแบบพ่อบังคับให้มาเรียนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะสอนเท่าไหร่พูดตรงๆ
ใครเนี่ยเคยเรียนจบมินนาแล้วมีเล่มอื่นๆอยากจะแนะนำเพื่อนๆด้วยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
ก็หวังว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。